นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบ เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะ ตัวนี้จะเป็นแบตลิเธียมนะ 18 ลิตรนะ ของอัศวินโน่นะ แต่ว่าความจุจริง ๆ ของรุ่นนี้นะครับผมมันจะอยู่ที่ 20 ลิตรนะครับผม นี่นะถังความจุจริงจะอยู่ที่ 20 ลิตรนะครับผม แต่ว่าเป็นโมเดลตัว 18 ลิตรนะครับผมตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะ ก็คือคอนเซปต์ของแบตลิเธียมก็คือนี่เลยนะครับผมเบากว่าชาร์จ เต็มเร็วกว่านะครับผมแล้วก็พ่นได้นานกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับผมตัวนี้เนาะโอเค ขั้นแรกนะ volume นะครับผมเอากดกดกดสุดแล้วก็เร่งค่อยๆเร่งขึ้น กดเลย มันจะค่อยๆปรับแล้วก็เร่งสุดนะ โอเค กระจายตัวดีนะครับผมโอเค volume ใช้งานได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาสวิตช์เลยทีนี้ โอเค โอเคเดี๋ยวสวิตช์นะครับผม อันนี้สามารถปรับไกลได้นะครับผม มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะแล้วก็ปรับกระจายนะครับผมโอเค แรงนะครับตัวนี้เป็นละอองฝอยดีนะครับผมก็จะช่วยให้ ประหยัดน้ำยาด้วยเนาะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของเวลาเราฉีดพ่นนะครับผมตัวนี้นะ ใช้งานดีมากนะครับผมโอเค ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ก้านทองเหลืองนะอย่างดีนะสแตนเลสนะครับผมข้อต่อนี้ทองเหลืองสามารถปรับยืดหดได้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวพ่นนะทองเหลืองอย่างดีนะครับผมตัวนี้เป็นละอองฝอยอย่างดีนะ โอเคนี่ก็จุดชาร์จเนาะอันนี้แสดงสถานะสวิตช์ปิดปิด volume นะของแถมเนาะแล้วก็จะเป็นตัวนี้สำหรับชาร์จแบตลิเธียมนะครับผม สายนะจะเป็นสายแบบนี้นะครับผมสายสะพาย โอเค สินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผมของคุณคลอนะครับผมที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมทั้ง ถังพ่นยาแบตเตอรี่อัศวินโน่นะครับผมตัวนี้ 20 ลิตรหมายเลข 6 นะครับผม เก็บเงินปลายทาง 1,500 บาทนะนี่เลย ติดปัญหาตรงไหนโทรสอบถามผมได้เลยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ